ก็ขอร้องน้องๆนะครับถ้าเล่น เล่นแรงๆนะครับให้ไปเล่นที่ไม่มีคนนะครับ เห็นไหมครับของหมู่ห้านะครับหมู่ห้าวังแดงนะครับ ฝีมือช่างกล้านะเอช่างซ่านะครับ เขียนรูปประดับเองทำเองนะครับ ร่วมด้วยทีมงานพี่น้องชาวบ้านใหม่ทุกคนนะครับ วัดวัดผู้เราอะในนี่รถไทยแลนด์นะเอาไม่จุดต้อนรับแพของเราบ้างเหรอ เอาลูกใหญ่ลูกหนึ่งเอาลูกใหญ่ลูกหนึ่งไอ้ชุดเก้าเก้านัดอะ เออ สามห้าเจ็ดอีกหกนัดเอา นี่ครับนี่แพของหมู่ห้านะครับทีมงาน ทีมงานพี่น้องบ้านใหม่นะครับนะ เงินเงินท่านแต่ละบาทนะครับนะ ทำให้นะครับ ท่านสังเกตดูเลขห้านะครับเอาหน้าหน่อยเลขห้าใหญ่เบ้อเร่อเลย เห็นไหมครับ เลขห้านะเบ้อเร่อเลยนะครับเอาหน้าเขียนหน้าไม่ได้ชิบหายช่างมันนะครับของสโลแกนของหมู่ห้านะครับ ลูกใหญ่นะครับริมน้ำข้างเหนือนะครับจุดแล้วดูด้วยนะครับรถรถที่อยู่ใกล้ๆนะกระจกแตกเลยนะครับมันดังมากนะครับลูกใหญ่นะครับดูรถก่อนนะครับถ้ารถใกล้ก็ย้ายลูกไปนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ทีมงานนะครับใส่ ใส่เสื้อนะครับกลัวตกน้ำ เห็นไหมครับนี่คือน้ำจิตน้ำใจคนบ้านใหม่นะครับที่เราร่วมด้วยช่วยกันทำนะครับยังนะครับเดี๋ยวกลับแพนะครับจะ เอาไม่หันไม่หันหมู่ห้าเราไม่โชว์ใครเอาหมู่ห้าเข้านะเข้ามาทางนี้นะครับ เออ อ๋อ ไม่เอาผมจะโชว์แค่หมู่ผม เอาเลขห้ามาทางนี้ ผมไม่โชว์ใครหรอกผมโชว์คนบ้านใหม่ เอาเลขห้ามาทางนี้นะต้องหันไปทางนู้นนะครับกลับเรือกลับแพด้วยนะครับ ให้เรา ชื่ออะไรนะขับเรือ นี่แหละครับผู้ผู้ชุดนี้นะครับทางอำเภอร่วมด้วยมาหนึ่งพันบาทแล้วครับผมไปซื้อปุ๊มาอีกสามพัน ครับนี่นะครับหมู่ห้าเรานะครับเสียหน้าไม่ได้ คำสุดท้ายต้องให้ช่างซ่ามันพูด ตอนตอนกลางวันมันดูไม่สวยนะครับ ต้องดูกลางคืนนะครับเรื่องไฟนะครับ การไหลไปไฟนะครับ เอ่อก็เป็นการขอบคุณสายน้ำนะครับ ที่
เอาหนุ่มหนุ่มก็ปล่อยหน่อย
ไปไกลไปลาว
เรือใหญ่ยังไม่มาหนุ่มเรือปล่อยหน่อย
เออ เอาไปไกลไปลาวกำนันเออ
เตเวน เตเวนเรือปล่อยหน่อยเรือใหญ่ยังไม่มา
กำนันส่งเบอร์นี่กำนัน
มันไม่ไหลนะตรงนู้นมันไม่ไหลมาเตเวน นี่ก็ปล่อยของเราไปปล่อยไปแล้วกัน
โอ้อำเภอให้มาตั้งหนึ่งพันบาทจะทำได้ยังไงสี่หมื่นกว่าบาท นี่นะครับน้ำใจคนบ้านใหม่ น้ำใจทีมงานนะครับทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เครื่องดื่มอาหารนะครับ ต่างตามาคุยกันนะครับทีมงานนะครับลุยกัน
มาแล้ววะนี่ก็มาอะไรวะ
สี่วันนะครับ เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนได้นอนสองชั่วโมงตอนเย็นนะครับเมื่อคืนนอนสองชั่วโมงตอนเย็นนะครับ พักผ่อน
นานๆไปแล้วมั้ง จีไปหมดเลย
ไอ้จัง ไม้
นี่มันก็เหลือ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 ผู้ใหญ่มาขนาดนี้มั้ง
อืมแต่เล็ก
เหลือเล็กนะ
เอา คู่นะ เดี๋ยวผมบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ
สูงแจ้ หรือไม่ก็นั่งกระติกก็รอ
ลงไปนะครับลองนับแพดูนะครับ ว่ามันครบสี่สี่สิบเจ็ดหมู่บ้านหรือเปล่าว่าไม่ครบนะครับอาจจะเป็นอยู่ยี่สิบสามสิบลำนะครับที่ท่านเห็นนะครับเป็นแพบริวารนะครับแพใหญ่ยังไม่มานะครับ
ไอ้นี่ก็สวยนะเนี่ย
นั่นแหละครับเห็นไหมครับหมู่สี่หมู่สิบสองร่วมกันนะครับเป็นลูกวันสุวรรณหงส์นะครับมีขัดนะครับ ไม่มีครับมีแค่หมู่ห้าหมู่เดียวที่มีคนนั่งสี่ห้าคน นะครับ ทางอำเภอก็ไม่รู้นะครับทางอำเภอก็ไม่รู้ว่าหมู่ห้าจะทำแบบนี้นะครับผมไม่เคยไปคุยกับใคร ไม่เคยโม้ให้ใครฟังนะครับ ทำเพื่อพี่น้อง ชาวบ้านเรานะครับแต่หมู่บ้านอื่นที่มาชมแพนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ ระวังนะครับน้องๆนะครับลูกระเบิดปิงปองนะครับอย่าโยนใส่มากลางชุมชนนะครับอันตรายนะครับท่านมีความผิดนะครับเล่น คนขายก็มีความผิดนะครับ เล่นเบาๆนะครับเล่นไปที่ตาคนนะครับขอร้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำงานมานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับรถนะครับเดี๋ยว ถ้าข้างเหนือเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดช่องทางให้ข้างใต้เอาข้างเหนือให้เต็มก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ดูแล ดูแลง่ายนะครับปีที่แล้วนะครับได้ข่าวว่าทางกรมชลนะครับโดนงัดรถเก๋งนะครับ
ไม่มีคนใช่ป่ะ
ก็คณะกรรมการนะครับที่เดินดูอยู่นะครับช่วยด้วยดูด้วยนะครับ แต่หมู่บ้านเราไม่ค่อยมีนะครับลักเล็กขโมยน้อยไม่มีนะครับ ต้องมีของพี่เปี๊ยกเครื่องเดียวนะครับโดน ตายยาหยอดเครื่องนะครับไม่รู้แกเมาหรือว่าใครหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันที่หกเอาเครื่องผมไปดึงน้ำนะครับไปแย่งอย่าไปแย่งนะครับเครื่องผม น่าสงสารนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ
ฮะ
ในในตอนแรกเนี่ยทราบว่าเป็น
ต่อตลอดเนี่ยไม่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 ยั้งก็แล้วแต่
ในเรื่องของ
ครับไม่ไม่ยั้งไม่ได้แล้วครับไม่มีคนใช้
อำเภอนะฮะเป็นในในส่วนของอำเภอ
เรียนก็เรียนมาวันนี้เลย
สั่งการมา
ต่อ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 เลย
ในส่วนของแต่ละอบต นะครับ และในและในปีนี้เนี่ยทราบมาว่า ขยายไปจนถึง อบจแล้ว นะครับเป็นอบจก็คือเป็นของจังหวัด นะครับซึ่งซึ่งจังหวัดก็เข้ามาเขาเรียกว่ามาโอบอุ้มมามองเห็นความสำคัญในส่วนของกิจกรรมวันพ่อของเราในวันนี้ นะครับก็จะเป็น สรุปแล้วก็คือ งานเหล่านี้ก็สรุปแล้วก็คือเป็นงานของจังหวัดโดยโดยสิ้นเชิง นะครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นงานในระดับจังหวัดในอนาคตต่อไป เราก็จะเป็นความปิติยินดีซึ่งก็จะมีการเชิญชวนออกประชาสัมพันธ์ในส่วนของสื่อสารมวลชนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์นะเป็นไปได้เนี่ยขอความกรุณา พุ่งมาข้างล่างเลย นะ ลงมาข้างล่างเลยครับ ข้างล่างเลยฮะมาข้างล่างเลย นะ นะฮะ นะครับจัดงานที่นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับในเรื่องของยานพาหนะที่จะต้องสัญจรนะครับ นะ ในส่วนของบ้านเราในปีหน้าเนี่ยปีหน้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเมื่อเย็นเห็นปลื้มใจนิดนึง นะปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยนะไม่แค่นิดเดียวแล้วครับ นะครับเห็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนี่เดินมาเป็นแถวเลยครับเมื่อเย็นยามเย็นเนาะ นะพร้อมกับเสื่ออีกหนึ่งใบถือมาเลย เออ แต่ทีนี้ปัญหาก็คืออยู่ที่ว่าอาจจะเป็นต่างแดนแหละ นะครับอาจจะมีญาติมีพี่มีน้องอยู่ต่างพื้นที่ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมของเรานะครับงานกิจกรรมของเราถือว่างานวันนี้ นะฮะป๋าชะไหนมาช่วยกันหน่อยเร็ว มาช่วยกันหน่อยมาเมื่อไหร่ไม่บอกนี่นะมาเงียบเงียบเลย อ้าวฮะ ท่านใดที่มีไฟแช็กสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่คงจะเป็นสุภาพ
ครับตอนนี้ท่านลุงส่งนะครับผู้อาวุโส
ยาย รถมารถมาดูพวกมอไซค์เลยนะประกาศนะรถเขาลงมา
ชยันโต โพธิยาโมเลสักยา นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย หิทยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสี ปัทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนัข สุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเดช พระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจา ปทากินังปทากินังมโนกัมมัง นางนันทวาตโนเอวัง วิชโย วิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลัง สีเสปทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพโพ นังอาคาปะโตปโม นา คลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโต
Action ได้เลย
ตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะ ปะทากินังมโนกรรมังปะเนเตเตปะทาเตสีเสภะโพธานัง ตติสุนาตาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตตสุเยตพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทา ปะทากินังมโนกรรมังปะเนเทเตปะทา สิกาตวานอลพันตาเถปทาเนติยันโตโพธิยาม สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง โหหิเทยาสุเตยปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุหติตังสุกโนสุโมโหโตตสุเย พระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจา ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา ปทากินานิกาตวานลพันตาเถปทากิเนตยันโต
กำนันสู้กล้องหน่อยกำนันสู้กล้องหน่อย
โมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวัง วิทโยโหหิทยาสุจยมังคะเลอปรัง
กัปตันกัปตันเออเรียกผิดกัปตันกัปตัน
ลังเกสีเสปทวิโปทะเลอภิเสเกสะพโพ อาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหตามัง ปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเตปทากิเนตยันโตโพธิยามว ทิวาสโนเอวังตวังวิชโย ชยาสุตยมังคะเลอปรังปปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเส สาภพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนา ตังสุปปาตังสุโหติตังสุโนสุโมโหโตตสุเยพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง เอปทากินาปทากินานิกัตตวานลพัน สักยานังนันทิวาสโนเอวังตวังวิจโย
สูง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 
ชยาสุจยมังคะเลอปรา
สูงสูงสูง
ลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะพพุทธานัง อาตัวปโมตติสุนา มังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุโนสุมโตเอสังพระมจาริปทา
ไป
กามมังวาจากามมังปทา ปทากินังมโนกัมมังปณิเทเตปทา ปทากินสมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกัมมังวาจากัมมังปทา ปทากินังมโนกัมมังปณิเทเตปทา ปทากินัง